สัปดาห์ดวงดี
สวัสดีค่ะ เจอกับหมอแก้วอีกแล้วนะคะ กับดวงประจำสัปดาห์ของดวงD นะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องเงิน ความรัก และที่สำคัญที่พลาดไม่ได้คือเลขเด็ดเลขนำโชคนั่นเองนะคะ เรามีมาเสิร์ฟให้พวกคุณอย่างถึงอกถึงใจแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในสัปดาห์นี้การเงินใครจะปั้ง ใครจะมีโชคลาภบ้าง แล้วการงานของใครจะเป็นที่โดดเด่นได้รับการสนับสนุน แล้วก็ความรักมีเกณฑ์จะสละโสดบ้างมาชมกันค่ะ เริ่มกันที่วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ได้ไพ่รจนากับสังทองในการทำงานค่อนข้างมีปัญหาจุกจิกจู้จี้กวนใจ มีเรื่องดราม่าเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะ ค่อยๆคลี่คลายไป คุณจะต้องปรับตัวให้ได้กับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆนะคะ หรือสังคมในการทำงานที่มีการเปลี่ยนแปลงตาม เขาเรียกว่าตามวาระของมันอ่ะ คุณต้องปรับให้ได้แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดี แต่การเงินค่อนข้างสิ้นเปลืองไปกับเรื่องใช้สอยเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว ฉะนั้นระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายจะได้ไม่มีปัญหาค่ะ และความรักเราต้องปรับตัวหาการเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาในใจเรา แล้วก็ปรับปรุงตัวของเราให้กับเขาเนี่ยให้มันแมทกันมากขึ้น แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ส่วนเลขนำโชครอท้ายคลิปนะอ่ะวันอังคารนะคะ ได้ไพ่พระเกศมงคล การทำงานมีโอกาสก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีโปรเจกต์ใหม่ๆมาให้ทำ คุณทำได้แต่อย่ากลัว เพราะถ้าคุณปฏิเสธโอกาสนี้จะต้องรออีกนานเลยนะคะ คนวันอังคาร และการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่ต้องกังวลในเรื่องการหมุนเงินไม่ทันค่ะ แฮปปี้เลยนะสัปดาห์นี้ ค่อนข้างชิลเลยค่ะ และเรื่องความรักนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แล้วก็ส่งเสริมกันมากค่ะ วันพุธ ได้ไพ่พระพิฆเนศปางประทานพร การทำงานที่คุณคาดหวังหรือมีความกังวลอยู่ว่าจะมีปัญหาบอกเลยนะคะ ว่าจะสำเร็จผ่านอุปสรรคไปได้ ต่อให้มีอุปสรรคล้านแปดยังไงก็ตามจะดีขึ้นนะคะ แล้วมีโอกาสจะเจริญก้าวหน้าสูง การเงิน ถ้าจะกู้หนี้ยืมสินใครไว้ได้รับคำตอบคำอนุมัติยืนยันที่เป็นข่าวดี คุณได้ตามวงเงินที่คุณขอแน่นอน ส่วนเรื่องความรักอาจจะมีการตึงๆกับผู้ใหญ่มาในสัปดาห์ก่อนๆ แต่ในสัปดาห์นี้ ความรักของคุณจะดีขึ้นผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนส่งเสริมคุณมากยิ่งขึ้น คุณไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะปัญหาของคุณความรักของคุณเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากญาติผู้ใหญ่นะคะ ส่วนวันพฤหัสบดีได้ไพ่เทพจันทร์ มีความรู้สึกสับสน เบื่อ เซ็งในการทำงาน เพราะว่างานมันเยอะ งานมันจุกจิกจู้จี้ แต่คนอย่างคุณเป็นคนเก่ง แต่แค่ขี้เกียจ ฉะนั้นเราปรับจูนทัศนคติตัวเองใหม่ ทุกอย่างจะดีขึ้น แล้วรายจ่ายของคุณในสัปดาห์นี้หมดไปกับเรื่องไร้สาระ อย่างเช่น กิน เที่ยว ช้อปปิ้ง ตามกระแสตามวงสังคม ถ้าคุณปรับจูนตรงนี้ได้ทุกอย่างเลิศนะคะ แล้วถ้าให้มองในเรื่องของความรัก สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่อ่อนไหว หงุดหงิดง่าย รู้สึกเซ็งกับเรื่องความรัก จริงๆมันเป็นลักษณะเหมือนอยากอยู่คนเดียว แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณมันเหมือนแบบอยู่ในช่วงสับสน หรือถ้าบ้านภาษาบ้านๆก็คือฮอร์โมนสวิงนะคะ พยายามปรับจูนตรงนี้นิดนึงทุกอย่างจะดีขึ้น ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์ได้ไพ่พระราหู การทำงานที่เกี่ยวกับใครที่ทำงานผิดศีลห้าอย่างเช่นขายเหล้าขายเบียร์อะไรอย่างเงี้ย ที่มันเทาๆหน่อยอะเนาะ อยู่ในเกณฑ์ที่รุ่งเรืองสว่างไสวมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง แต่ถ้าใครทำงานถูกกฎหมายเป็นลูกจ้างเขา งานจะเยอะมาก เครียดมาก กดดันมาก แต่ผ่านได้ไหม ผ่านได้ค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่มาเหนือดวง เป็นคนที่โอเคแหละ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น แล้วถ้ามองในมุมกลับการมองในเรื่องการเงินมีเกณฑ์ได้ลาภลอยโชคลาภก้อนใหญ่เกิดขึ้นนะคะ ให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ อันนี้เกริ่นไว้ให้ก่อนนะ ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ และถ้ามองในเรื่องความรัก อย่าไปตกหลุมรักใครง่ายๆ เพราะคุณเป็นประเภทใจบาง เจอแล้วคลิก เจอแล้วจีบ เจอแล้วอยู่ยาว ฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เอาไว้ให้ดี ทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ มาต่อกันที่ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ได้ไพ่ท้าวทศรถนะคะ หรือพระโสรสนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ใครทำงานเกี่ยวกับข้าราชการและวิสาหกิจ โดยเฉพาะเกี่ยวกับกระทรวงการศึกษา หรือกระทรวงสาธารณสุข จะอยู่ในเกณฑ์ที่รุ่งเรืองสว่างไสวเป็นพิเศษ อันอื่นๆก็ดี แต่อาจจะไม่เท่ากับที่แก้วกล่าวมา และถ้าเป็นพวกธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับร้านขายยา เกี่ยวกับสุขภาพ ความสวยความงามอยู่ในเกณฑ์ไปได้ ลด บอกเงินดีงานดีถึงจริงอะมีเรื่องปวดหัวบ้างก็ผ่านไปได้ การเงินเห็นไพ่ใช่ไหมคะ มีเงินมีทองเต็มเลย ไม่ต้องห่วง ไม่มีปัญหาแน่นอน การเงินของคุณไปได้อย่างทิศทางที่ดี สมมุติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเงินของคุณเกิน ห้าสิบ ก็ถือว่าเลิศแล้วนะ แล้วถ้ามองในเรื่องความรักไม่ค่อยหวาน เพราะมันไปรุ่งเรืองในเรื่องการงานการเงิน ทำให้ความรักมันไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาค่ะ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่แย่ ส่วนคนวันอาทิตย์ได้ไพ่พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะ ช่วงนี้งานเยอะมากจนอยากจะกลับบ้านกลับบ้านไปนอน ไม่อยากคิดเยอะ อยากจะไปพักผ่อนตลอดเวลา เพราะมันมีความกดดันนั่นเอง ทุกอย่างจะผ่านไปได้ในทิศทางที่ดี และการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่คุณน่ะมีความร้อนรนในใจในเรื่องการใช้เงิน <laughs> อยากไปพักผ่อน ถ้าคิดว่าไปพักผ่อนไปเที่ยวแล้ว มันจะทำให้ชีวิตดีขึ้นก็ไปเถอะค่ะ เพราะการเงินของคุณไม่สะดุดนะ และในเรื่องของความรักมีความพ่อแง่แม่งอนกันอยู่ รู้สึกเบื่อหน่ายกันเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ถึงขั้นเลิกลา ฉะนั้นถ้าถือโอกาสทองที่ดี ก็ลองเอาเงินเนี่ยที่อยากใช้อะไปเที่ยวสวีทกันดู ไปเติมพลังความหวาน ความรักของคนวันอาทิตย์จะได้ดีขึ้นค่ะ นี่ก็คือแนวทางทั้งเจ็ดวัน แต่ที่พลาดไม่ได้นะ อยู่ท้ายคลิปแก้วรู้ว่าใครหลายคนรอคอย นั่นก็คือเลขนำโชคนั่นเอง ถ้าชอบเสี่ยงโชคตั้งใจฟังให้ดีนะคะ คนเกิดวันจันทร์เลขนำโชคก็คือ ยี่สิบ กับ สิบแปด นะคะ ยี่สิบ กับ สิบแปด คือเลขนำโชคของคนเกิดวันจันทร์ วันอังคารเลขนำโชคคือ เก้าสิบเก้า กับ เจ็ดสิบสอง เก้าสิบเก้า กับ เจ็ดสิบสอง นะคะ คนวันพุธเลขนำโชคคือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะคะ แล้วก็ หนึ่ง สี่ ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง กับ หนึ่ง สี่ วันพุธเลขนำโชคคือ ยี่สิบสอง กับ สิบสอง ย้ำนะคะ ยี่สิบสอง กับ สิบสอง วันศุกร์เลขนำโชคคือ สิบสอง และ ศูนย์ แปด ค่ะ สิบสอง และ ศูนย์ แปด ส่วนคนเกิดวันเสาร์เลขนำโชคคือ สิบหก แล้วก็ หกสิบสี่ ค่ะ สิบหก และ หกสิบสี่ วันสุดท้ายวันอาทิตย์นะคะ เลขนำโชคคือ ห้าสิบห้า แล้วก็ สี่สิบสอง ค่ะ นี่คือแนวทางทั้ง เจ็ด วันหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อย เจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ